안녕하세요 เชในเมื่อมีอิมิดาฟังจากการแนะนำตัวก็น่าจะรู้นะคะว่ามินจะไปประเทศอะไร ประเทศที่มินจะไปก็คือเกาหลีค่ะ ซึ่งประเทศที่มินเอ้ยที่เกาหลีที่มินเลือกไปนี่ก็คือ อยากไปตามรอยศิลปินที่ตัวเองชอบ อยากไปหาศิลปินที่ตัวเองรัก แล้วก็ตามรอยซีรีส์เกาหลี แล้วก็ไปกินอาหารที่อร่อยๆที่เกาหลี อยากไปเห็นบ้านเมืองว่าเขาเป็นยังไงบ้าง สวยเหมือนที่เราเห็นในทีวีในโทรศัพท์หรือเปล่าค่ะ แล้วการเดินทางที่มินไปนะคะก็คือ การเดินทางนี้ก็คือ ไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยสายการบิน Korea Air ซึ่งปลายทางอยู่ที่สนามบินอินชอนโซล ซึ่งราคาการเดินทางนั้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ แล้วซึ่งถ้าเกิด เอ้ย พอเดินทางไปถึงเกาหลีปุ๊บ จะมีบริการรถจากโรงแรมมารับเราที่สนามบินอินชอน แล้วซึ่งบริการนี้ต้องเสียค่าบริการนะคะ แล้วพอมารับเราที่สนามบินปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็พอไปถึงโรงแรมแล้วโรงแรมที่มินเลือกพักนะคะ จะเป็นโรงแรมชื่อโรงแรมว่า ค่ะ แล้วโรงแรมที่มินที่มินเลือกพักนะคะ ก็คือโรงแรม Ibis Style Ambassador โซเมียงดงนะคะ ราคาเริ่มต้นราคาที่พักจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อคืนนะคะ แล้วโรงแรมที่มินเลือกพักนี่จะอยู่ใกล้สถานที่สำคัญหลายอย่างหลายที่เช่น ตลาดเมียงดง ตลาด นัมแดมุน พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เกาหลีแห่งชาติ แล้วก็อนุสรณ์สถานเกาหลีนะคะ แล้วก็อีกมากมายที่ แล้วภาษาที่เลือกเลือกใช้นะคะ ส่วนใหญ่ภาษาหลักๆเลยคือภาษาเกาหลีที่เราจะเลือกใช้กัน ส่วนน้อยที่จะเป็นอังกฤษนะคะ แล้วก็ข้อมูลของคนเกาหลีนั้นก็คือคนเกาหลี มักจะเป็นคนที่เงียบๆไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไม่สนิทกันจริงๆ แล้วก็ผู้ชายเกาหลีนั้น ถ้าเกิดเราไม่สนิทกันจริงเลยอย่าไปเรียกเขาว่าโอปป้า ถ้าเกิดเรียกเขาโอปป้าเขาจะรู้สึกกลัวเรายังไงไม่รู้นะคะ ค่ะ แล้วก็ค่าเงินประเทศเกาหลีนั้น ของประเทศเกาหลีใต้นั้นคือค่าเงินวอน มีการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่ง วอนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด บาทไทย หากต้องการเงิน หนึ่งหมื่น วอน เท่ากับเงินไทยคือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ แล้วก็ข้อห้ามของประเทศเกาหลีนะคะ ก็คือห้ามถ่ายรูปบุคคลในที่สาธารณะ แล้วก็ ห้ามทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ถ้าเกิดจะทิ้งเราต้องแยกขยะในการทิ้ง แล้วก็ถ้าเกิดเวลาเราถ่ายรูป ถ่ายรูปตัวเรานะคะ ถ้าเกิดติดคนคนอื่นข้างหลังเราต้องเบลอหน้าคนบุคคลนั้นไว้ อย่า อย่าเปิดเผยภาพนั้นออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้ามนำตะเกียบเสียบไว้บนถ้วยอาหารค่ะ แล้วก็การการแต่งกายของประเทศเกาหลีนะคะก็คือเมื่อสมัยก่อนผู้หญิงจะใส่ชุดฮันบก ส่วนผู้ชายจะสวมชุดชอโกลีค่ะ แล้วก็เป้าหมายที่ มินเลือกเลือกไปประเทศนี้นะคะ ในการเที่ยวคือไปหาศิลปินที่ตัวเองชอบ แล้วก็ไปตามรอยสถานที่ต่างๆที่ศิลปินตัวที่ตัวเองไป แล้วก็ไปเก็บภาพสถานที่ต่างๆ ที่ศิลปินตัวเองชอบไปมากที่สุด แล้วก็ กินอาหารที่ศิลปินตัวเองชอบกิน แล้วก็ ไป ตึกค่ายศิลปินต่างๆ อย่างเช่น เอส เอ็ม Entertainment เจ ว าย พี Entertainment วาย จี Entertainment แล้วก็ Big Hit ค่ะ
สร้างสมรภูมิรบอยู่
แล้วก็สิ่งสำคัญที่ไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ คือพาสปอร์ตเราขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือต่างประเทศที่ไหนก็ตามเราขาดพาสปอร์ตไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องพกติดตัวไปด้วย แล้วถ้าเกิดเราไปเที่ยวเกาหลีในในรูปแบบนักท่องเที่ยวเราก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนนักท่องเที่ยวมี แต่งตัวแบบดูดีแบบเอาง่ายๆเหมือนไปเที่ยวอะค่ะ ไม่ใช่แบบแต่งตัวโทรมๆเหมือนไปทำงาน ซึ่งถ้าเกิดแต่งตัวแบบนั้นอาจจะไม่ผ่านตมเกาหลี ซึ่งตมเกาหลีนั้นเขาเข้มงวดมากนะคะค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้มินก็ขอให้ทุกคนถ้าเกิดจะไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงแล้วถ้าเราช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด การที่จะออกจากบ้านต้องสวมแมสแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
I can't stop me, can't stop me. 눈 감아달라고. 딱 한 번만 no rules. 아, 모른 척 해줘.